บ่าวอาร์มบุกมาถ่ายคลิปถึงบริษัทตั้งหวังเจ๊งแบบนี้ต้องแกล้งสักหน่อย
บ่าวอามลูกพี่มึงอะเจอกูแกล้งวันนี้แหละ
พี่จะแกล้งไหวเหรอ
ก็รอดูและนี่คือ GoPro ของบ่าวอาร์มก็เอาไปซ่อนสิครับรออะไรได้ข่าวเพิ่งได้มาใหม่ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร
ไอ้กูปูไหมประธานกูปูไหมเนี่ย
ใครจะบอกอะไรบ้า
พี่เอาไปวางไว้ตรงไหนหรือเปล่าเราต้องถ่ายงานต่อนะเนี่ย
หาตาแตกสิครับแบบนี้ไอ้ดิ้งกูยังมีอีกแผนแกล้งบ่าวอาร์มก็เดินทางมาเหนื่อยๆเอาน้ำเอาท่ามาเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟธรรมดาไม่ได้ครับนี่น้ำปลาใส่ลงไปเยอะๆเอาให้เค็มยันพรุ่งนี้เลยโดนแน่บ่าวอาร์มครับกินน้ำให้เย็นๆก่อน
อุ้ย
น้ำอะไรเนี่ย
โดนไปอีกหนึ่งดอกครับอุ้ยสะใจต่อไปนะครับก็จะเป็นถุงตดมรณะครับของแท้ครับอันนี้ของแท้บอกเลยอย่าให้มันระเบิดนะเหม็นมากอันเนี้ยดูดิกำลังนอนเล่นชิวๆเลยผมก็มาลัดไส้ไปเลยครับทุกคน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ว้าวุ่นกันจริงๆครับบอกเลย
อุ้ยโหไม่ได้เลยว่ะ
เป็นไงครับน้องๆบอกแล้วบริษัทตั้งหวังเจ๊งมันตึงสุดท้ายบ่าวอาร์มทนไม่ไหวหนีกลับบ้านซะเลย